ครับคุณผู้ชมครับต้องยอมรับครับว่านักธุรกิจไทยนะครับมีสายสัมพันธ์อันดีกับชาวพม่านะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ที่ผ่านมาระหว่างที่พม่าเนี่ยถูกคว่ำบาตรอยู่ณขณะนี้ก็ยังอยู่นะครับก็มีการค้าชายแดนนะครับแล้วก็ไทยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่วมเข้าไปนะครับทำธุรกิจนะครับมีบริษัทไหนบ้างนะครับที่เข้าไปทำธุรกิจปักธงรบแล้วนะครับเปิดเผยให้คุณผู้ชมเห็นเห็นเลยนะครับโดยบริษัทหลักๆที่เข้าไปลงทุนในพม่านะครับก็ได้แก่เครือเจริญโภคภัณฑ์ ซี พี ครับเข้าไปปักธงรบเรียบร้อยแล้วนะครับเครือสหพัฒนาพิบูลนะครับเข้าไปปักธงเรียบร้อยแล้วยูนิลีเวอร์โอสถสภาเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกครับที่จะเห็นมาม่านะครับไม่แปลกที่จะเห็นผงซักฟอกนะครับไม่แปลกที่จะเห็นภาพรวมนะครับของ บริษัทใหญ่ๆที่เข้าไปนะครับนี่คือภาพค้าปลีกที่เข้าไปในที่พม่านะครับจะมีโอกาสเพิ่มเติมหรือไม่เดี๋ยวเราคุยกับนักวิเคราะห์กันแน่ครับและที่เข้าไปอีกครับปตทสผครับก็เข้าไปหาแหล่งก๊าซนั่นเองครับอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์นะครับก็เข้าไปเหมือนกันนะครับทำนิคมอุตสาหกรรมทวายนะครับที่พม่านะครับซึ่งตรงนี้นะฮะถือว่ามีมูลค่าหลายแสนที่เขาจะลงทุนนะครับสำหรับอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีอีกเหมือนกันนะครับอย่างบมจ.กันกุลเอนจิเนียริ่งนะครับก็ได้มีการเข้าไปด้วยนะฮะบริษัทเล็กๆใน เอ็ม เอ ไอ ก็เข้าไปแสวงหาโอกาสด้วยนะครับอย่างกันกุลเอนจิเนียริ่งนะครับก็ยื่นข้อเสนอเข้าไปทำโรงไฟฟ้าพลังงานลมนะครับขนาด หนึ่งพัน เมกะวัตต์นะครับในสามรัฐใกล้จังหวัดทวายประเทศพม่าครับเขาขออนุญาตจากรัฐบาลประเทศพม่าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเขาก็ยังจะมีโอกาสทำโรงไฟฟ้าที่ใช้ก๊าซธรรมชาตินะครับก็ในบริเวณที่มีท่อส่งก๊าซของบมจ.ปตท.ด้วยนะครับผ่านจากแหล่ง เอ็ม เก้า ครับบมจ.ปูนซีเมนต์ไทยนะครับหรือว่านี่คือปตท.นะครับก็เข้าไปลงทุนนะฮะปตท.บอกว่าจะยกเลยนะครับยกนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะฮะปิโตรเคมีคอลครบวงจรเข้าไปลงทุนที่พม่าเลยที่ถวายเลยนะฮะมาดูปูนซีเมนต์ไทยนะครับ เอส ซี จี ก็อยู่ระหว่างการศึกษาการลงทุนก่อสร้างโรงปูน ในพม่านะครับหลังจากที่ได้ใช้ระยะเวลาศึกษาร่วมกว่าสองปีนะครับมีเซ็นทรัลพัฒนาก็เข้าไปลงทุนด้วยเหมือนกันนะครับเปิดห้างสรรพสินค้าในต่างประเทศครับก็จะถือหุ้นร่วมกันระหว่างบริษัทกับพันธมิตรนะฮะ President Bakery ครับก็เข้าไปเหมือนกันนะครับฟาร์มเฮาส์เนี่ยแหละฮะ ผลิตภัณฑ์ตาเพชรครับกระเบื้องตาเพชร ดี อาร์ ที ก็เข้าไปนะฮะ กรุงไทยตอนนี้นะครับอยู่ระหว่างการขออนุญาตธนาคารกลางพม่าและก็ธนาคารประเทศไทยเปิดสำนักงานตัวแทนครับรวมไปถึงบมจ.ไฮโดรเทคนะครับก็ไปแล้วจะไปทำเรื่องของบ่อบำบัดน้ำเสียนะครับระบบบำบัดน้ำเสียร่วมกับบมจ.ผลธัญญะด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ การที่เอกชนไทยเข้าไปในพม่าอย่างนี้เนี่ยนะฮะมีโอกาสที่จะได้รับผลดีผลเสียอย่างไรแล้วก็แต่ละธุรกิจที่เข้าไปมีหลากหลายนะครับคุณผู้ชมครับ จะเป็นอย่างไรเราไปพูดคุยกับคุณ ชัยพรเซียนพานิชครับ นักวิจัยจากสยาม Intelligence Unit ครับ สวัสดีครับ คุณชัยพรครับ
สวัสดีครับ คุณ
เฉลิมชัยครับ
ครับ
เอาละ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ทีนี้ผมจะถามเลยนะฮะ เข้าเรื่องเลยนะครับว่าเหตุการณ์ที่นักลงทุนเข้าไปลงทุนในพม่าขณะนี้นะฮะ บริษัทจดทะเบียนที่เข้าไปลงทุนในพม่าขณะนี้ การเข้าไปลงทุนณเวลานี้เป็นจุดจังหวะที่เหมาะสมหรือเปล่ายังไงฮะ
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการเข้าไปลงทุนในพม่าจังหวะนี้เนี่ยถือว่าเหมาะสมมากนะฮะเพราะว่า
ครับ
ความความมีเสถียรภาพทางการเมืองพม่าเนี่ยกำลังมีมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะหลังจากการเลือกตั้งเมื่อวานนี้นะฮะยิ่งถ้าดูแนวโน้มของผลการเลือกตั้งแล้วเนี่ยล่าสุด
อืม
Exit Poll เนี่ย
อืม
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเลือกดองดองซานซูจีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เสถียรภาพทางการเมืองของพม่าเนี่ย ดีขึ้นมาก
อืมอืม
ย่อมส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในการลงทุนของเอกชนทั้งไทยแล้วก็จากต่างประเทศชาติอื่นๆด้วยนะครับ
ครับผมคราวนี้เนี่ยที่จะสอบถามกันนะครับว่า บริษัทที่เข้าไปลงทุนเนี่ยมีหลากหลายมีทั้งค้าปลีกมีทั้งสาธารณูปโภคนะครับรวมไปถึงประเทศที่จะเข้าไปลงทุนทำนิคมเลยนะฮะอันไหนที่จะได้รับประโยชน์มากกว่ากันครับณวันนี้
ครับ ถ้ามองระยะสั้นเนี่ยมันจะมีอยู่สองอุตสาหกรรมที่จะได้รับผลประโยชน์เต็มๆนะครับก็คืออุตสาหกรรมในเรื่องเกี่ยวกับการก่อสร้างระบบสาธารณูปโภคทั้งหลายนะฮะ
ครับ อืม
อย่างเช่น เอส ซี ซี ที่เข้าไปนะครับ
ครับ
อีตันไทยนะฮะอาจจะมีชอการช่างบ้างนะครับ
อืม อืม
ซึ่งผมคิดว่า ประเทศพม่าเนี่ยจำเป็นต้องลงทุนโครงสร้างสาธารณูปโภค อีกมาก
อืม ครับครับ
ไม่ใช้เวลาอีกไม่น้อยกว่าสิบปีนะฮะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มค้าปลีกค้าส่ง
อืม
สินค้าอุปโภคบริโภคนะฮะเพราะว่าความต้องการสินค้าอุปโภคบริโภคในพม่ามีสูงมาก
ตอนนี้ก็คือสูงแล้วเหรอฮะพม่าเขาบอกว่าวันนี้รายได้ยังน้อยอยู่ตรงนี้เอ่อมองประเด็นนี้ยังไงฮะ
คือประเด็นนี้เนี่ยผมมองว่าการบริโภคในพม่าเนี่ยไม่ใช่แค่คนพม่าเพียงอย่างเดียวนะครับมันมีถึง นักลงทุนนะฮะนักท่องเที่ยวที่จะเข้าไปในพม่าหลังจากความมั่นคงทางการเมืองในพม่ามากขึ้นนะฮะการลงทุนในพม่าจากบริษัทข้ามชาติเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอัตราทวีคูณในช่วงปีนี้จนถึงอีกหลายปีถัดไปนะครับ
ครับครับ ครับผมเห็นบอกว่าพม่าตอนนี้นักธุรกิจไทยนี่เข้าไปเยอะมากเลยใช่ไหมฮะ
เยอะมากครับ
วันหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่า สองพัน คนเหรอฮะ
ตอนนี้เนี่ยถ้าผมได้ข่าวมาเนี่ยไม่น้อยกว่าวันละ สองพัน คนนะฮะเพราะว่าถ้ามองจังหวะนี้เนี่ยการเข้าไปพม่าเพื่อให้ได้รับสัมปทานนะฮะหรือการเข้าไปได้รับ
โอ้
ผลประโยชน์ในการลงทุนค้าขายในพม่าเนี่ย จังจังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่สำคัญมากนะฮะ
ครับผมครับ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยรอมาหลายปีมากที่การเมืองพม่าจะนิ่งได้อย่างทุกวันนี้นะฮะ
อืมอืมอืมคือถ้าเกิดว่าเรามองแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นนักลงทุนจะเลือกช็อปนะฮะบริษัทจดทะเบียนไทยเนี่ยแหละ ที่ประกาศตัวเลยนะฮะว่าจะเข้าไปลงทุนในพม่าครับ มีวิธีแนวคิดอย่างไรที่จะเลือกบริษัทจดทะเบียนฮะ
เอ่อผมคิดว่าอย่างนี้ครับว่าบริษัทจดทะเบียนที่จะเข้าไปลงทุนในพม่าเนี่ย แน่นอนว่า พื้นฐานการลงทุนในประเทศไทยเขามีความมั่นคงอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มีประสบการณ์ในการลงทุนในประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
มาบ้างแล้วนะฮะอย่างเช่นกรณีของอิตาลีไทยนะฮะหรือกรณีอย่างเช่นปูนซีเมนต์ไทยที่ลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านมาหลายสิบปีแล้วนะฮะ
อืม อืม ครับครับ
ผมคิดว่าให้เราไปมองที่พื้นฐานของบริษัทก่อนนะครับในเรื่องของประสบการณ์การลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านนะฮะ
อืมครับผมก็ดูประสบการณ์ด้วยนะครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญของการลงทุนต้องดูว่าที่เข้าไปเนี่ยเข้าไปแค่แสวงหาโอกาสเข้าไปแค่ปั่นราคาหุ้นหรือเปล่านะฮะหรือว่าจะเข้าไปทำจริงหรือเปล่า
ครับใช่ครับ
ตรงนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับ
ครับ
เอาละครับ
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า
เชิญฮะ
ตลาดพม่าเนี่ยไม่ไม่ใช่ตลาดที่ง่ายทีเดียวนะครับเพราะว่ามีคู่แข่งที่สำคัญมากประเทศจีนที่เข้ามาใน
อืม
ในประเทศพม่าเนี่ย
อืม
นานพอสมควรแล้วนะฮะ
อืมอืมอืมเอาละนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ คุณชัยพรครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ คุณชัยพรนะครับเซียนพาณิชย์แหมนามสกุลนะฮะนักวิจัยจากสยามอินเทลลิเจนซ์ยูนิตครับนี่แหละครับคือช่วงลุยหุ้นเด่นครับ